สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรที่รักทุกท่านนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะมาแบ่งปันข้อมูลราคาผักราคาขายส่งผักจาก ตลาดกลางสินค้าเกษตรนะครับ ทุกท่านสามารถนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนและก็การเพาะปลูกนะครับ และก็วางแผนการตลาดเพื่อมีกินมีใช้มีรายได้ ประสบความสำเร็จจากอาชีพเกษตรกรรม ขอเชิญรับฟังกันได้เลยทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน ราคาแต่ละวันมีปรับขึ้นหรือลดลงขึ้นอยู่กับปริมาณความต้องการของตลาดและคุณภาพของผลผลิต ราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า ผักกาดขาวราคาขายตั้งวันที่ ห้าถึงเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอมราคาขายตั้งวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอกราคาขายตั้งวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งใบราคาขายตั้งวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวันราคาขายตั้งวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ยอดคะน้าราคาขายตั้งวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ต้นคะน้าราคาขายตั้งที่ สิบสามถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกงราคาขายตั้งที่ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียวราคาขายตั้งที่ หกถึงแปด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวราคาขายตั้งที่ สิบสามถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วงราคาขายตั้งที่ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกราคาขายตั้งที่ สิบถึงสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทยราคาขายตั้งที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาวราคาขายตั้งที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่งราคาขายตั้งที่ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่ายราคาขายตั้งที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอมราคาขายตั้งที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลีราคาขายตั้งที่ หกถึงเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม กุ้ยช่ายดอกราคาขายตั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียวราคาขายตั้งที่ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีนราคาขายตั้งที่ แปดถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทยราคาขายตั้งที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนาราคาขายตั้งที่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ราคาขายตั้งที่ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูดราคาขายตั้งที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลักราคาขายตั้งที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพาราคาขายตั้งที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพราราคาขายตั้งที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบยี่หร่าราคาขายตั้งที่ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกราคาขายตั้งที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยราคาขายตั้งที่ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยจุกราคาขายตั้งที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยแกะกลีบราคาขายตั้งที่ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมราคาขายตั้งที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าราคาขายตั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ชะอมราคาขายตั้งที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียวราคาขายตั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียวราคาขายตั้งที่ สิบสี่ถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนราคาขายตั้งที่ สิบหกถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาวราคาขายตั้งที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอยราคาขายตั้งที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนราคาขายตั้งที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ราคาขายตั้งที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อนราคาขายตั้งที่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ราคาขายตั้งที่ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ราคาขายตั้งที่ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอยราคาขายตั้งที่ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัวราคาขายตั้งที่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวราคาขายตั้งที่ หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ถึง สามบาทสิบสตางค์ต่อลูก ลูกมะกรูดราคาขายตั้งที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าราคาขายตั้งที่ เจ็ดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยราคาขายตั้งที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าราคาขายตั้งที่ แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงราคาขายตั้งที่ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงราคาขายตั้งที่ สิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาวราคาขายตั้งที่ สิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงราคาขายตั้งที่ สิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะราคาขายตั้งที่ สิบสี่ถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายราคาขายตั้งที่ สิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองราคาขายตั้งที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงราคาขายตั้งที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาราคาขายตั้งที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีราคาขายตั้งที่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูราคาขายตั้งที่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาราคาขายตั้งที่ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมราคาขายตรงที่ สิบแปดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมราคาขายตรงที่ สิบสองถึงสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม บวบงูราคาขายตรงที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกราคาขายตรงที่ สิบสี่ถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนราคาขายตรงที่ สิบถึงสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวอ่อนราคาขายตรงที่ สิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวแก่ราคาขายตรงที่ แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบราคาขายตรงที่ สิบสองถึงสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าราคาขายตรงที่ เจ็ดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาราคาขายตรงที่ แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านราคาขายตรงที่ แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนราคาขายตรงที่ แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนราคาขายตรงที่ สิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ราคาขายตรงที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม หัวปลีราคาขายตรงที่ แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม ฝักสตอราคาขายตรงที่ แปดร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพัน บาทต่อ หนึ่งร้อย ฝัก พริกขี้หนูสวนราคาขายตรงที่ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงราคาขายตรงที่ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงราคาขายตรงที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียวราคาขายตรงที่ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวราคาขายตรงที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงราคาขายตรงที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียวราคาขายตรงที่ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาวราคาขายตรงที่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงราคาขายตรงที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียวราคาขายตรงที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงราคาขายตรงที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียวราคาขายตรงที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดงราคาขายตรงที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกราคาขายตรงที่ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลืองราคาขายตรงที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนราคาขายอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางราคาขายตรงที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าราคาขายตรงที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาวราคาขายตรงที่ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูราคาขายตรงที่ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ราคาผักนะครับ ทุกชนิดก็เริ่มมี การปรับราคาขึ้นนะครับถึงอาจจะไม่ได้ขึ้นมากนะครับแต่ก็วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับก็อีกไม่กี่วันนะครับก็จะถึงวัน เทศกาลตรุษจีนนะครับ ชาวจีนก็จะมีการเฉลิมฉลองนะครับไหว้บรรพบุรุษนะครับในช่วงตรุษจีนนะครับ หลังจากตรุษจีนนะครับหลังจากตรุษจีนก็จะมีการใช้ผักนะครับในการประกอบอาหารนะครับพวกเขาเรียกว่าต้มจับฉ่ายนะครับซึ่งก็เป็นที่ นิยมนะครับของ ชาวจีนนะครับที่จะรับประทานผักนะครับเพื่อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผมนะครับ ซึ่ง โดยมากก็จะทานผักเจ็ดชนิดนะครับก็จะมี ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็จะมีผักคะน้าผักขึ้นช่ายนะครับผักกวางตุ้งนะครับผักหัวไชเท้านะครับก็มีนะครับก็ก็มีหลายชนิดอยู่จริงๆก็มีหลายชนิดอยู่นั่นแหละนะครับที่ เขาจะใช้ในการประกอบอาหารนะครับพวกต้มจับฉ่ายซึ่งก็จะทำให้นะครับ ผักนั้นก็ ก็จะมีการปรับราคานะครับวันนี้ก็มีการปรับราคาขึ้นนะครับ ก็ขึ้นมาประมาณวันสองวันนี่แหละนะครับเริ่มปรับขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ กว่าจะถึงวันตรุษจีนนะครับก็จะ น่าจะปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะครับก็ขอให้เกษตรกรทุกท่านนะครับก็ ดูแลผักนะครับพืชผักของท่านนะครับให้ดีๆนะครับเพื่อจะได้มี พืชผักนะครับออกสู่ตลาดในช่วงตรุษจีนนี้นะครับก็จะทำให้ ได้ราคงราคานะครับก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าผักกาดขาวลุยนะครับก็มีปรับราคาขึ้นมาบ้างแล้วนะครับก็พออยู่ได้นะครับผมนะครับอาจจะไม่ได้แพงมากนะครับแต่ว่า ก็ยังดีกว่าไม่ได้ปรับขึ้นนะครับผมนะครับก็ เพื่อที่จะได้ทุนรอนนะครับกลับคืนมานะครับเพื่อจะได้ ลงทุนใน ฤดูกาล ถัดไปนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรทุกท่านนะครับก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับผม เอาละครับคลิปนี้นะครับก็จะได้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ